การจัดการธุรกิจบันเทิง ธุรกิจเพลง จัดทำโดยกลุ่ม People Liberation นำเสนออาจารย์นาตยา อารยะเขมกุล ประกอบรายวิชา หกสองสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ สัมมนาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนะนำสมาชิกกลุ่ม People Liberation หนึ่ง นางสาวผลบุญเอี่ยมท่าไม้ หกหนึ่งสามสี่ ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์สามหก สอง นางสาวปุญชรัตน์ปราบพล หกหนึ่งสามสี่ ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหก สาม นางสาวภัทรวดีสารทอง หกหนึ่งสามสี่ ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์สองแปด สี่ นางสาวดวงกมลเรืองวารี หกหนึ่งสามสี่ ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ห้า นางสาวนิภาพรแก้วพันนา หกหนึ่งสามสี่ ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ โครงสร้างการบริหารงานกลุ่ม นางสาวผลบุญเอี่ยมท่าไม้ หัวหน้ากลุ่ม นางสาวนิภาพรแก้วพันนา รองหัวหน้า นางสาวปุญชรัตน์ปราบพรหม เลขานุการ นางสาวดวงกมลเรืองวารี สมาชิกกลุ่ม นางสาวภัทรวดีสารทอง สมาชิกกลุ่ม การจัดสรรหน้าที่ของสมาชิกแต่ละคน นางสาวผลบุญเอี่ยมท่าไม้ ทำ PowerPoint นางสาวนิภาพรแก้วพันนา ทำ PowerPoint นางสาวปุญชรัตน์ปราบพรหม ทำวิดีโอ นางสาวดวงกมลเรืองวารี หาข้อมูล นางสาวภัทรวดีสารทอง หาข้อมูล การจัดการธุรกิจบันเทิง ธุรกิจเพลง ธุรกิจ ความหมายของธุรกิจการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในสมัยโบราณ มีความแตกต่างกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบัน เนื่องจากจำนวนประชากรของมนุษย์ในสมัยโบราณมีจำนวนน้อย แต่ละคนและแต่ละครอบครัวจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยตนเองตามลำพัง โดยสร้างที่พักอาศัย ทำเครื่องนุ่งห่ม เพาะปลูกพืช และล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพของตนเองตามความสามารถของแต่ละคน เมื่อสังคมของมนุษย์ขยายขึ้น และความถนัดของมนุษย์มีไม่เหมือนกัน บางคนถนัดในการล่าสัตว์ บางคนถนัดในการเพาะปลูก บางคนถนัดในการทำเครื่องนุ่งห่ม จึงเกิดระบบการแลกเปลี่ยน โดยการใช้แลกของ Barter System กันขึ้น เช่น นำข้าวแลกเนื้อสัตว์ นำไข่แลกเสื้อผ้า เป็นต้น ความสำคัญของธุรกิจ มนุษย์ทุกคนมีความต้องการที่เหมือนกันอยู่สองประเภทใหญ่ๆ คือ ประเภทแรกเป็นความต้องการที่จำเป็นขั้นพื้นฐานต่อการดำรงชีวิต ได้แก่ ปัจจัยสี่ คือ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ส่วนความต้องการอีกประเภทหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์อยากมี แต่ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มนุษย์ก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ดังนั้น ธุรกิจจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจของมนุษย์ เพราะธุรกิจเป็นแหล่งผลิตสินค้าและบริการเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ทั้งสองประเภทดังที่กล่าวมาแล้ว ธุรกิจบันเทิง คือการประกอบกิจการหรือการค้าขาย การประกอบอาชีพเกี่ยวกับความบันเทิง ซึ่งในการประกอบอาชีพธุรกิจบันเทิงจะต้องมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องในการประกอบธุรกิจอยู่เสมอ ดนตรีจึงมีบทบาทที่สำคัญต่อธุรกิจบันเทิงดังนี้ หนึ่ง ดนตรีสามารถสร้างความสุข ความบันเทิงให้กับผู้ชมในงานและสถานบันเทิงต่างๆ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด สอง ดนตรีสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับนักดนตรี สาม ดนตรีสามารถที่จะบอกความก้าวหน้าของธุรกิจบันเทิงได้ สี่ ดนตรีมีส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดรางวัลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบันเทิง ห้า ดนตรีสามารถตอบสนองความต้องการของคนในสังคม จึงทำให้เกิดการประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับธุรกิจบันเทิงและดนตรีต่างๆ เช่น วงดนตรีลูกทุ่ง ลิเก หมอลำ เป็นต้น อาชีพทางด้านดนตรีนั้นมีมากมายหลากหลายอาชีพ ซึ่งในแต่ละอาชีพจะมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบอาชีพ และสร้างความสุข ความบันเทิงให้กับคนในสังคม อีกทั้งดนตรียังช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจบันเทิงมีความหลากหลาย เพื่อที่จะตอบสนองคนในสังคม ธุรกิจบันเทิงหลักของกลุ่มประกอบด้วย ธุรกิจเพลง ธุรกิจสื่อ โทรทัศน์วิทยุและสิ่งพิมพ์ประเภทนิตยสาร และธุรกิจผลิตภาพยนตร์และรับจ้างผลิต ธุรกิจเพลง Music Business ธุรกิจเพลงไทยสากลในประเทศไทยเริ่มมีพัฒนาการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ตามความทันสมัยของเทคโนโลยี ประกอบกับการเติบโตของระบบทุนนิยมในประเทศไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จากเศรษฐกิจแบบยังชีพถูกแปรรูปให้เป็นอุตสาหกรรมเพลง เช่น นักประพันธ์เพลง นักร้อง นักดนตรี นักประชาสัมพันธ์ นักการตลาด เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดล้วนแต่ต้องใช้ทั้งกำลังคนและเทคโนโลยีต่างๆ ในการสนับสนุนให้เกิดงานขึ้นมา ทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินทุนในระบบอุตสาหกรรมเพลงภายในประเทศไทย ธุรกิจเพลง จะขอยกตัวอย่างธุรกิจเพลงกลุ่ม อาร์ เอส ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการประกอบธุรกิจเพลงของกลุ่ม อาร์ เอส มีดังนี้ หนึ่ง การวางโครงสร้างการประกอบธุรกิจเพลง Business Model ในลักษณะครบวงจร ทุกขั้นตอนของการทำการดำเนินการภายใต้บริษัท ในกลุ่มดังกล่าวข้างต้น อาร์ เอส มีศิลปินจำนวนมาก ทำให้สามารถผลิตผลงานได้หลากหลายแนว และมีงานออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง การทำงานเพลงจะนำเสนอแนวคิด กำหนดกลุ่มผู้ฟังเป้าหมายต่อคณะกรรมการบริหารธุรกิจเพลง Music Business Management Board เพื่อพิจารณาอนุมัติในหลักการหลังจากนั้นการทำงานเพลงจะดำเนินการโดยอิสระ โดยทีมทำงานในแต่ละค่าย โดยสายงานการตลาดธุรกิจเพลงจะเข้ามามีบทบาทในการช่วยวางกลยุทธ์การโปรโมท การประชาสัมพันธ์ รวมทั้งประสานงานกับหน่วยงานจัดจำหน่าย ทำให้ผลงานที่ออกผ่านการกลั่นกรอง มีคุณภาพตรงกับความต้องการและกระแสความนิยมของตลาด สอง การวางนโยบายการผลิตผลงานคุณภาพในจำนวนที่เหมาะสม เน้นให้ความสำคัญกับการดูแลสินค้าเมื่อออกสู่ตลาดอย่างใกล้ชิด ทำให้การลงทุนผลิตผลงานแต่ละชุดมียอดขายในที่ระดับที่น่าพอใจ สาม การใช้ประโยชน์จากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ สื่อวิทยุ และสื่ออินเทอร์เน็ตของกลุ่มเพื่องานประชาสัมพันธ์ผลงานของกลุ่ม สี่ การมีระบบการจัดจำหน่ายที่มีประสิทธิภาพ สามารถกระจายสินค้าถึงผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึง และการจัดระบบการบริหารสินค้าคงคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ห้า การบริหารจัดการลิขสิทธิ์งานเพลงที่มีอยู่ และการบริหารการจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์จากช่องทางต่างๆ อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพสร้างรายได้เพิ่มเติมต่อกิจการ ด้านการตลาดและการเงิน การประกอบธุรกิจเพลง มีรายได้หลักจาก ห้า แหล่งดังนี้ หนึ่ง รายได้จากการขายผลิตภัณฑ์เพลงทั้งงานชุดใหม่และชุดรวมฮิตในรูปแบบต่างๆ ได้แก่เทป ซีดีวี ซีดี และดีวีดี สอง รายได้จากค่าโฆษณา และผลิตกิจกรรมโปรโมทร่วมกับบริษัทเจ้าของสินค้า สาม รายได้จากการขายบัตรและค่าสนับสนุนสปอนเซอร์งานแสดงคอนเสิร์ต สี่ รายได้จากการรับงานโชว์ตัว งานโฆษณาสินค้า พรีเซนเตอร์ของศิลปินนักร้องในสังกัด ห้า รายได้จากการบริหารจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์งานเพลงในรูปแบบต่างๆ เช่น การดาวน์โหลดริงโทน การจัดเก็บลิขสิทธิ์คาราโอเกะ ปัญหาด้านการตลาดการเงิน ปัญหาสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ การแพร่กระจายของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่ยังคงมีให้เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน นับเป็นสาเหตุสำคัญที่ฉุดรั้งการเจริญเติบโตของธุรกิจเพลงทั่วโลกมาโดยตลอด เนื่องจากธุรกิจการจำหน่ายเทป ซีดี และ วีซีดี เป็นธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดี ประกอบกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ลดลง ทำให้สามารถตั้งราคาจำหน่ายได้ต่ำกว่าสินค้าที่ถูกลิขสิทธิ์ค่อนข้างมาก จึงเป็นสิ่งที่จูงใจที่สำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคหันมาซื้อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ส่งผลให้สินค้าเหล่านี้มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถสร้างรายได้หรือค่าตอบแทนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย จากผลงานที่ตนได้สร้างสรรค์ขึ้นตามการบริโภคที่มีอยู่จริง โดยในปัจจุบันมูลค่าตลาดรวมของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์มีสัดส่วนสูงถึงร้อยละแปดสิบของมูลค่าตลาดในธุรกิจบันเทิงทั้งหมด ปัญหาด้านคู่แข่งขัน ภาวะการแข่งขัน หลากกลยุทธ์เข้าถึงผู้บริโภค ภาวะการแข่งขันในธุรกิจเพลงยังคงมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง แม้ส่วนใหญ่จะเป็นการแข่งขันของผู้ประกอบการรายใหญ่อย่าง แกรมมี่ และ อาร์ เอส ซึ่งมีความได้เปรียบทางด้านต้นทุนการผลิต ช่องทางการจัดจำหน่าย รวมทั้งมูลค่าของลิขสิทธิ์เพลง ตลอดจนจำนวนศิลปินในสังกัด อย่างไรก็ตาม จากการเข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องของผู้ประกอบการรายเล็ก เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดในธุรกิจนี้ ประกอบกับการเพิ่มขึ้นของศิลปินรายใหญ่จากค่ายเล็ก ส่งผลให้ผู้ประกอบการทั้งรายเดิม ทั้งรายใหญ่ อย่างแกรมมี่และ อาร์ เอส ต่างนำกลยุทธ์การแข่งขันในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ทั้งนี้เพื่อรักษาฐานลูกค้าและส่วนแบ่งตลาดของตนไว้ โดยกลยุทธ์ที่ผู้ประกอบการในธุรกิจเพลงมักนำมาใช้อยู่เสมอได้แก่ หนึ่ง การผลิตผลงานเพลงคุณภาพ ผู้ประกอบการในธุรกิจเพลงต่างมุ่งเน้นในการผลิตผลงานเพลงที่มีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างตรงจุดและครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยในปัจจุบันผู้ประกอบการรายใหญ่ในตลาดเฉพาะอย่างยิ่ง แกรมมี่ และ อาร์ เอส ต่างได้มีการแบ่งหน่วยงานในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงออกเป็นในรูปแบบของค่ายเล็กๆ ซึ่งในแต่ละค่ายจะมีทีมงานผลิตและศิลปินในสังกัดร่วมกันผลิตผลงานเพลงออกมาตามความถนัดของตนเอง โดยจะมีแนวเพลงที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละค่าย สอง การดำเนินธุรกิจบันเทิงครบวงจร ปัจจุบันการประกอบธุรกิจ นอกเหนือจากการนำเสนอผลงานเพลงที่มีคุณภาพและมีความหลากหลายให้แก่ผู้บริโภคแล้ว ผู้ประกอบการในตลาดยังมีการดำเนินธุรกิจในรูปแบบครบวงจรมากขึ้น โดยมีการขยายธุรกิจเข้าไปในแทบทุกสื่อทั้งโทรทัศน์ วิทยุ และสิ่งพิมพ์ รวมทั้งธุรกิจ e-business สาม การจัดระบบการจัดจำหน่ายที่มีประสิทธิภาพ ผู้ประกอบการแต่ละรายต่างมีบริหารจัดระบบจัดจำหน่ายสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในปัจจุบันผู้ประกอบการในธุรกิจเพลงมีการกระจายสินค้าผ่านทางตัวแทนจำหน่ายที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล รวมทั้งในเขตพื้นที่ต่างจังหวัดทั้งในส่วนของลูกค้าปลีกและส่ง ปัญหาด้านทรัพยากรบุคคล การย้ายสังกัดของศิลปินและทีมงานผลิตการสร้างสรรค์ผลงานเพลงใหม่ในแต่ละครั้งจำเป็นต้องอาศัยศิลปินและทีมงานผลิตที่มีคุณภาพและมีประสบการณ์ค่อนข้างสูง ซึ่งถือเป็นกลุ่มบุคลากรหรือทรัพยากรบุคคลที่มีผลต่อการดำเนินงานของผู้ประกอบการในธุรกิจเพลง ดังนั้น หากเกิดการย้ายค่ายหรือย้ายสังกัดของศิลปินและทีมงานผลิต จะทำให้ผู้ประกอบการต้องสูญเสียบุคลากรที่มีคุณค่าไป การสร้างศิลปินและทีมงานผลิตใหม่ขึ้นมาทดแทนนั้นจำเป็นต้องอาศัยระยะเวลา นอกนั้น หากศิลปินหรือทีมงานผลิตเหล่านี้ย้ายเข้าไปในสังกัดในค่ายเพลงคู่แข่ง อาจทำให้ค่ายเพลงคู่แข่งมีศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มขึ้น และมีความสามารถสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นมาก ขณะที่ผู้ประกอบการที่สูญเสียศิลปินและทีมงานผลิตไปนั้นจะเกิดความเสียเปรียบในทางด้านการแข่งขัน มุมมองของกลุ่มในการแก้ปัญหาธุรกิจ ธุรกิจเพลงในประเทศไทยเป็นกลุ่มสินค้าประเภททดแทนกันได้ ขึ้นอยู่กับรสนิยมของผู้ฟังเป็นหลัก สินค้าจึงมีลักษณะแตกต่างกัน สิ่งที่ควรแตกต่างกันจึงขึ้นอยู่กับการโปรโมตการโฆษณาในแต่ละบริษัท ซึ่งแต่ละปัญหาที่กล่าวมาทำให้เห็นว่าในการทำเพลงในแต่ละค่ายมีลักษณะที่แตกต่างกันและคล้ายๆกัน การปรับตัวเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคสมัยจึงอาจเป็นวิธีที่แก้ไขปัญหาดังกล่าว การทำเพลงในรูปแบบออนไลน์ เข้าในแอปพลิเคชันต่างๆ ดูความต้องการของตลาด ว่าผู้คนส่วนใหญ่นิยมแบบไหน แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะทำเพลงในแบบของตัวเองให้ประสบความสำเร็จพัฒนามากยิ่งขึ้น มุมมองของกลุ่มเกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจเพลง สถานการณ์โควิด สิบเก้า มีผลกระทบวงการเพลงและศิลปินเป็นอย่างมาก ในอดีตที่ผ่านมารายได้หลักของศิลปินมาจากการขายเพลงผ่านแผ่นเสียง เทป ซีดี เอ็ม พี สาม และสตรีมมิ่ง แต่ในวันที่คนซื้อเพลงฟังลดลง รายได้ของศิลปินและค่ายเพลงจึงมาอยู่ที่แสดงสดดนตรี ทั้งคอนเสิร์ตใหญ่ ดนตรีตามผับ โชว์ตัวและอื่นๆ ทดแทน และเมื่อไม่สามารถคอนเสิร์ตได้ทั้งคอนเสิร์ตใหญ่ และออกคอนเสิร์ตในผับ บาร์ ร้านอาหาร จึงกระทบโดยตรงกับรายได้ของศิลปิน โดยเฉพาะรายได้จากการโชว์ตัว แสดงสดตามผับ ตามบาร์ ซึ่งถือเป็นรายได้หลักของศิลปินในยุคนี้ การจัดคอนเสิร์ตออนไลน์ การขายบัตรคอนเสิร์ตให้กับแฟนเพลงที่เข้ามาดูคอนเสิร์ตออนไลน์ในราคาที่ต่ำ แต่การแสดงในรูปแบบนี้จะต้องใช้เม็ดเงินลงทุนในระบบภาพ เสียง และบรรยากาศ พร้อมกับเชิญศิลปินมาเล่นดนตรีในสถานที่ที่กำหนด เพราะผู้บริโภคที่จ่ายเงินเข้าชมส่วนใหญ่คาดหวังการชมคอนเสิร์ต ธุรกิจเพลงยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ช่องทางการฟังเพลงอาจกล่าวได้ว่าหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่พบได้อย่างชัดเจนมากที่สุดของวงการเพลง คือช่องทางการฟังเพลง จากแต่เดิมผู้บริโภคงานเพลงต้องมีอุปกรณ์ในการฟังเพลง เช่น เครื่องเล่นแผ่นเสียง เครื่องเล่นเทปคาสเซ็ต เครื่องเล่นซีดี หรือในยุคหลังๆ คือเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ปัจจุบันการฟังเพลงรูปแบบใหม่อีกหนึ่งรูปแบบ และถือเป็นการเปลี่ยนแปลงวงการเพลง รวมถึงสร้างผลกระทบครั้งยิ่งใหญ่ให้กับค่ายเพลงอีกครั้ง นั่นก็คือการฟังเพลงผ่านระบบสตรีมมิ่ง การฟังเพลงระบบสตรีมมิ่ง คือการเล่นไฟล์มัลติมีเดียบนเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยไม่ต้องดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตจนครบไฟล์ เหมือนในยุคที่ใช้ เอ็ม พี สาม เป็นเครื่องเล่น ในช่วงแรกที่มีการฟังเพลงรูปแบบนี้ เราอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นแนวโน้มใหม่ที่ผู้บริโภคให้ความสนใจ แต่ในปัจจุบันได้ถูกพัฒนาจนกลายเป็นมาตรฐานในการฟังเพลง เพราะระบบนี้ใช้บริการได้ง่าย บรรณานุกรม กลุ่ม People Liberation ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง Thank you very much.